ตุลาคมนะครับสถานการณ์น้ำท่วมนั้นยังวิกฤตนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถส่งกำลังใจนะครับและแจ้งข่าวสถานการณ์น้ำท่วมของท่านได้นะครับ สี่แปดสามแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับ
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะทีมนักแสดงช่องสามนะคะรวมทั้งคุณบริสุทธิ์แวะสำริดผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะก็ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเรียกว่านำถุงยางชีพไปมอบให้กับพี่น้องบ้านหมี่นะคะจังหวัดลพบุรีค่ะถึงแม้ว่าจะต้องติดอยู่ที่บนถนนสายเอเชียกว่าครึ่งวันก็ตามนะคะก็ไปติดตามข่าวนี้จากคุณจุฑาทิพย์ภักดีกุลค่ะ
ครับ
ทีมนักแสดงช่องสามค่ะกำลังมุ่งหน้าไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีค่ะแต่กลับจะต้องเจอสภาพการจราจรที่เป็นอัมพาตบนถนนสายเอเชียแห่งนี้นะคะเนื่องจากข้างหน้าค่ะน้ำท่วมสูงถึงระดับเอวค่ะทำให้ทุกคนนั้นติดขัดอยู่บนถนนแล้วก็ไม่สามารถเดินทางไปไหนได้ค่ะ โดยหลังจากพ้นจากสภาพการจราจรติดขัดบนถนนสายเอเชียนานกว่าครึ่งวัน ทีมช่องสามนำโดยคุณบริสุทธิ์บุรณสำริดผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์และนักแสดงก็เปลี่ยนเส้นทางมุ่งหน้าช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีต่อทันทีและเมื่อถึงที่หมายก็มอบเหรียญคุ้มภัยจากคณะทานน้ำพระทัยพระสังฆราชเรือพร้อมเครื่องยนต์สามลำและถุงยังชีพจากเงินบริจาคของประชาชนผ่านครอบครัวข่าวสามจำนวนทั้งหมดห้าร้อยชุดให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมอคอนเพื่อเป็นศูนย์กลางแจกจ่ายให้กับประชาชน นอกจากนั้นแล้วทีมนักแสดงยังลงเรือแจกจ่ายถุงยังชีพให้กับชาวบ้านตามบ้านต่างๆอย่างใกล้ชิดเองอีกด้วยซึ่งชาวบ้านต่างก็ดีใจที่เหล่านักแสดงเข้าไปเยี่ยมเยียนถึงที่ค่ะ
บางบ้านก็มีแบบว่าคนแก่เงี้ยครับเขาก็ประมาณช่วยตัวเองไม่ได้เงี้ยครับเวลาแบบจะหาแบบของกินเวลาหิวเนี่ยก็จะลำบากหน่อยครับเราก็ก็ดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยช่วยยายด้วยครับ
สำหรับสถานการณ์ในพื้นที่บ้านหมี่จังหวัดลพบุรีมีน้ำท่วมสูง สามถึงสี่ เมตรได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วสภาพน้ำยังคงเชี่ยวมีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนกว่า หนึ่งหมื่น ครัวเรือนซึ่งสิ่งของจำเป็นที่ยังต้องการคืออาหารน้ำยารักษาโรคและสุขาลอยน้ำค่ะ จุฑาทิพย์ภักดีกุลรายงาน
ครับช่วงนี้ประชาชนก็ต้องคอยฟังข่าวแจ้งเตือนให้ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมนะครับสกู๊ปมองศิลปินด้วยศิลปะวันนี้นะครับไปทำความรู้จักกับอาจารย์วิจิตรอภิชาติเกรียงไกรครับท่านทำงานศิลปะในแนวคิดสาธารณศิลป์นะครับโดยหวังให้สังคมนั้นใช้ประโยชน์จากงานศิลปะให้มากขึ้นครับ
ค่ะ